บทที่11เอ็สีวนาจัพลานางปฏิตานัจศีวนาปูชาจัปูชนียาังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสาวาโสจัปุเพจักตปุญญาตาอัตตสัมาปณิธิจัเอตมังคลมุตตะมังพาหุสัจจิสิปัจจวินโยจัสุขิกิโตสุภาสิตาจายาวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปัานัง ปุทตะทารัสสังฆโหูอนาคุลาจักกรมมันตาเอตามังคลมุตตมังทานัจธรรมจริยาจะยากะยาตกานัจสังฆหูอนาวัชานิกรรมานิเอตมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัชปานาจัสธรรมูอปปมาโทจะทธรมเมสุเอตามังคลมุตตะมังคาระโบจะนิวาโตจะสันตุทีจะกตายุตากาเลนะธรรมสวนัง เอตัมมังคลมุตตมังขันตีจะสรวจัตสตาสมณะญาณจัตทัสนังกาเลนะธรรมะสากัจ่ากจ่าเอตัมมังคลมุตตะมังตะปจะพรมจริยจะอริยสัจานัทัสนังนิพานสัจกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตะมังพุทธาโลกาธรรมหิกิตังยสานะกรรมปิติอาโศกวิชชรังเขมัง เอตังมังคลมุตตมังเทเอตาทิสานิกัตวาสัพพะมะปารมาชิตาโสตสัพพะโสตทิงคัจฉันติตันติสังมังคละมุตตมันติบทที่สิบสอง ยังกิตติวินตังอิทาวาหุรังบาสเกสุวายังรัตนังปณิตังนาโนสมาถิตถาคตีนะอิทัมปีตพุทธิรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหงตุขายังวิราคังอัมตะังปณีตังยะทัตชัคชาสกยามุนีสมาหิตโตนาเตนะธรรมเณนะสมาถิกิตติอิทัมปีตธรรมิรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหงตุยามพุทธเศถุปาริ วันณีสุตจริงสมาธิมาน,านันตะริกะทะยะมาหัสมาธินาเตนะสมุนาวิชิติอิทัมปีธมีรัตนังปานีตัางอิเตนะสัจเจนะสุพุิหอนตุยีบุคลาอัตฐานสตังปัสสถานจัตตาริเอตานิยุคานิหนติเตทักขิเยยะสุขตัสสะสาวกายเอเตสุทินานิมาพลานิอิทัมปีสังเครตนางปานีตัางอิเตนะสัจเจนะสุพุิหอนตุเยสุปยุตตา มณสสาธรรมเหน,นะนิกามิโนโคตมสาสนามหิเตปติปตาอามังตังอมตังวิไคหะนััธามุธานิพุติงพุชชะมนานะอิธัมปีสังเคระตันังปานิตังอเอเตนะสะเจนะสุวติโหนตูขีนางปูระนงนะางณนะวังนัตถิสัมภวงังวิรัตตจิตตายติเจพวิสมิงเตขีนาพิชาอวิรุหิฉันทา นิพันติธีรายถายาปฏิโปอิทัมปิสังเคระตังปัิตังอิเตนะสัจเจนะสุวตีโหตูบทที่สิบสามอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปชาอัตตาทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัจยะตจาริโนนีวทีโบนคันทโปนะมาโรสาพรมุนาชิตังอัปปาชิตังกาจิราตถารูปันสัสนตุโนนบทที่สิบสี่ พาสีตมิตังเตนะพระขวัานาตาปัสสตาอระหัตตา,า,าสัมมาสัมพุทธานิสัมพุทธีนะเอถัตุตุมหีมาอนุสเวนะมาปรามะปยะปรายะมาอจิติกิยายะมาปฏิกาสัมปทานีนะมาตะกิหีตุมาไนยะขะหีมานะมาอากา ระปาลิวิตเกนะมาทิทินาชานขันติยามาภะพระรูปตายะมาสมโนโนคุรุยะถาตุมีหีอัตนาวะชาเนยะถทาอิมีธรรมะอกุศลาอิมีธรรมะสาวัตชาิมีธรรมะวินยุหะขาริตาอิมีธรรมะสมัตตาสมาตินายอิตายะทุขายะสังวัตติอัทธาตุมีหีปชา หยยถายะถาตุม um an ีอัตนาว่าจะเนยยะถาอิมีธรรมะกุศละอิมีธรรมะอนาวชัยอิมีธรรมะวินยูปัสสาอิมีธรรมะสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายาสังวัตตันติอัาตุมีหิอุปปาสัมปชะวิหารเลยยะถาติบทที่สิบห้าอุปาณียติชีวิตมัปปมายุงชรูปนีตัสสนะ สันติตานาอตังพยายมมรณีปิขะมโนปุญญะนิกะยิราถาสุขาวหานิอุปนิยติชีวีตมะปมายังชารูปนีตัสานติตานาอตังมะยังมรณีปิขะมโนโลกะมิสังปชาหิสันติเปโโยทะกายเณสังยะโมวายะอุทะเจติเจตสสาตังตัสสะ เปตสสะสุขายะโหติยังกีวะชีวามานุปการโรติปุญญังธรรมโมวะธรรมโมหเวรคติธรรมมะจาริงธรรมโมสุจินโนสุขมะวาหาติเอสานิสังโสธรรมีสุจินีนาทุกขติคัจันติธรรมมะจาริงสเพสังขรอนิจจติยถาปัญญาปัสติ อธิานิพินนาติทุกขีเอสามโควิสุตติยาสเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอธิานิพินนาติทุกขีเอสามโควิสุตติยาสเพสังขาราอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอธิานิพินนาติทุกขีเอสามโควิสุตติยาบทที่สิบหกครับปัญกัดฐานะมีกทุติยังอาหุตกีกาเอตัทัตยาแะ เมธาวีตังคันเหยยะปันนากางพระหงเวสนังยันติปัพะตานิวนานิจจะอารามารุขะจีฏญานิมนุษสาพยะตัดชิตานีตังโขัวสนังมีขงงงมมังนีตังสรนังมุตตะมังนีตังสนะมะขมมะพุทธสภัทุกขาปมุจจติโยจะพุทธจธจะธรรมจจะสังคจจะอาราสรนางังคโตจาตาริอริยาสัจจานิ สมะปัญญาญาปัสติทุขังทุกขะสมุปปาทางทุกขสะจะอติกมังอริยจะอัตถกิกังทุกขูปปสัมมาคามินังเอตังโขสนังมีขังเอตังสันังมุตตมังเอตังสันนมัคมาสะพุทุกขาปมุตติบทที่สิบเจ็ดอตีตังอตีตังนาวัคเมยยะ นับปฏิกงิยอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ดวงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทัตตีตามประหินตังอปัตตอนาคตังสิ่งใดร่วมไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนัตไปแล้วสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึงปัจจุปนัตจะโยธรรมังตตะตถะพิปปัสสติอสังเฮรังอสังกุปังตังวิทานุพลูหิเยนุพลูหิเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทมปัจจุบันไม่งอนเงียนไม่งอนแขียนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นเพื่อจริญธรรมให้ปวโป่งเถิด อชิวะกิจจะมาปะปังโกชัดยามะรนางสุเวยพึงทำความเพียนเสียในวันนี้แหละครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งณหิโนหรันตังเตนะมหาเสนีนะมัจจุนาเพระโอความผัดเพียนกับมัจจุราชผู <S <ing>. <S ้มีเสนาใหญ่ย่อมม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอหุรัตตะมาตันทิตังตังเวพัดเถกัลตุติสันโตอจิติกาติมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิด้นันและกังวลและคืนคืนว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการลรัชนิลแลบที่18ชแปดชราทโม,มหิชะระนางานาติตโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้จาทิทมโมหิีพิจิตนาติโตเรามีความจุไขเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความจุไขไปไปไม่ได้มารณ์รมโมหิมรณังอนา,อา,นาต,ติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้เซเพหิเมเปยหิมนาเปหินนานาพโวมินาพโบ เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องในภาพคราดิของที่เรารักของติดใจไปทั้งพวงกรมมะสกุลมีกรมมทายาทูกรมมะโยนิกรมมพันธุกรมมปฏิสิโนเรามีการเป็นของของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นเดินเกิดมีการเป็นที่พึ่งติดตามมีการเป็นผู้ติดตามมีการเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกฤษามิกัลยาณางวาประกังวาตัสสะทายาทูภวิสามิเราทํากรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาชของกรรมนังสือไปเอวังอัมเหหิอภินังปัจจะเวคีตพัง เราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถอดบทที่สิบเก้าทุกขปัตตาจินิทุกขาพยาปัตตาจินิพยาโสกับปัตตาจินิโสภาหงตุสเพปิปายโนเอตาวาตาจอัมหิหิสัพตังคุณญสัมปตังสภพเทวานุโมทันตุสัพพสิทธิยาทานังท้าทันตุสัตถายะคีรังรักขันตุสัมปทาพระวนาพิรตาหงตุขจันตุเทวตาคตาสภพพุทธาปะระปัตตาปฏิกันติยังพลังอรหันตานัตเตชนะรักขันตามีสุพโสบทที่ยี่สิบ ยาเทวตาสันติวิหาระวาสินีทุเปคเรโพติคเรติหิงตาธรรมภาธรรมธานีนะพระวันตุปูชิตาสูติงการโอนตีทะวิหาระมัณลีเทระมัจมัชานวกาจัพิฆบูนสารามิกาธานาปฏิอุปสกาคามาจเทสานิคมาจอิสลายสปานาภูตาสุขิตตาพระวันตุเตชลาพุชายเยปิจะอาถาสัมภวาสังเสทชาตะอัธาโบปะ ปฏิกานิยานิกางธรรมะวรังปฏิจเตสะเพปิทุขสะกรณตุสังขยังธาตุจิรังสตังธรรมูธรรม,มทารังธาราจะปุกลาสังโฆหตุสมโควะอัตตายะจะหิตายะจะอัมเหระขตุสภธรรมูสเพปิธรรมะจาริโนุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมีอริยะประเวทิเตบทที่ยี่สิบเอ็ด วุญญาสถานิกตาาาัดสญาณยานิกะต่านิมเมเตสัจจะภาคิโนโหตุตาสัตตานันมัปปมานกาเยปิยาคุณะวันตายาจะไมหังมาตาปิตาทิฏฐามจายยทิฏฐาจะชิตาวาอันเยมัชฌาตตาเวรรโนส,สัตตาติตันติโลกสัสเมงเตภูมมาจตุโยนิกา ปเจกจกตุโวการาสังสรันตภาพวาภเวยาตังเยปติตานามีอนุโมทันตุเตสยังเยจีมังนประชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมะยาทินานาณปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสเพสตาสธาหโหตุอวราชสุขาชีวินโนเขมาปทจจปะปปุญตุเตส,สาสิชธตังสุภา เพราะสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้ม,มีส่วนบุญมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดน,นี้แล่แห่งบุญอื่นที่ข้าพเจ้าทําไว้แล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมี Team, มบิดาและบรรดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นในสัตว์อื่นที่เป็นกลางและมีเวรตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสีมีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ต้องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลย่ภพใหญ่ขอสัตว์เหล่าใดทราบการแห่งสมบุ์ของข้าพเจ้าแล้ว พะสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดไม่ทราบการให้สมบูรณ์ของข้าพเจ้านี้พอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแกสัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออมอนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วเพระสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวียนอยู่เป็นสุขเสมอเถอิด และจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสารนั้นจงสําเร็จเติดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงสแห่งการบูชาพะรัตนาัรรยดูการสัสสวดสัทยาบทสุวนุลประสูตรพระผลิตและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์จนเกิดแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้พ้นทุกข์จากภัยทั้งพวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทางทางโลกและทางธรรมขอสว่สนวนที่เทวดาท่านหลายโปรโดอนโมทนาในการสวดสัยาบทมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนโมทนาแล,ล้วโปรดจำนวนให้ผลแก่แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวแค่วัตถุมงคลพระกิ่งพิริพินาโดยมูลที่พระสมเด็จพระญาณสังวรวัดบรวรนิมิบมหารตลอดจนวัตถุมงคลที่สามสิงสร้างขึ้นท,ท,ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจสร้างในอนาคต ขอจงเปลี่ยนไปด้วยอนุภาพแห่งพระปริษฐ์และคำพระมงคลในพระคาถาต่างๆจงสมบัติิทสิทธุประการเทิน